มาฮอดหมก บักพ่อคนหาไปรับ
โอ้พอน้องคนน่ะไปหามอยู่หมุกเลย
กับ กับน้องพันธุ์ไปรับ
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้บ่เสือก็ได้มา ต้อนรับหรือว่ามาถ่าย เอฟ ซี ของพ่อน้องโคน่าแหละเนาะถือว่า หรือว่าเป็น เอฟ ซี สาวพันธุ์เนาะหรือว่าเพิ่นก็ได้รู้จักกันมา ประมาณเดือนหนึ่งถามอ้ายเพิ่นว่าเนาะที่อ้ายเพิ่นได้ร่วมได้คุยกับสาวพันธุ์คือมื้อนี้อ้ายเพิ่นก็ได้มาฮอดจอดถึง บ้านสาวพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบ่เสิร์ชก็ได้มา ถ่ายมาสัมภาษณ์มาโอ้มาร่วมกับอ้ายเพิ่นเนาะปัจจุบันนี้อ้ายเพิ่นก็ได้ขุดห้องน้ำให้สาวพันธุ์อยู่เพราะว่าอยู่หน้าสาวพันธุ์ก็ สาวพันธุ์ก็ยังบ่ทันมีห้องน้ำใช้เพิ่นว่าเนาะที่อ้ายเพิ่นมา ก็ได้ขุดห้องน้ำปัจจุบันนี้เนาะก็บ่เสิร์ชก็สิได้เข้าไปถามอ้ายเพิ่นว่ามานี่จักวันจะได้กลับเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าอ้ายเพิ่นมาแต่จังหวัดใดก็สิถามอ้ายเพิ่นเรื่องราวประมาณนี้แหละเนาะ ก็ฝากทาง เอฟ ซี ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลย เจ้าสบายด
สบายีดี
อ้าย เจ้าเจ้า เจ้าถือว่ามาแล้วก็ได้เฮ็ดห้องน้ำให้สาวพันธุ์หน่อย
แม่น
อืมมานี่ได้จักวันแล้วจ้ะ
มาวัด
โอ้สองมื้อนี้เนาะ
สองมื้อนี้สามมื้อ
โอ้มีแผนว่าสิอยู่จักมื้อซะ
อยู่ สามมื้อเพิ่นให้สามมื้อ
โอ้อ้ายเฮ็ดหนังสือขาวมาบ่
แม่นหนังสือขาว
โอ้คิดว่าเฮ็ดพาสปอร์ตมาบ่แม่นเนาะ
บ่
โอ้ ถือว่ามาเทื่อนี้นี่ เป็นเทื่อแรก
น่าจะ
อืม ถือว่าเฮ็ดห้องน้ำสะพันนี่เพิ่นบอกไปล่วงหน้าอยู่บ่นี่หรือหรือมาแล้วได้เห็นเลย
แม่ อืมอันบอกไว้อยู่
โอ้เพิ่นว่า
บอกไว้แน่อยู่ให้เฮ็ด เรามีห้องน้ำอยู่หน้าว่าซั่นนี่ล่ะ
อืม โอ้โดยโดย
แล้วก็ เออก็เลย
ถือว่าอ้ายก็เตเตรียมมาคือกันเนาะ
อืม มาเฮ็ดเนี่ย
โอ้โดยโดยโดย
เราบ่เคยมาดอกแต่ว่าบรรยากาศก็ดี
โอ
ลาวเฮาดี้ดีดี
โดยโดยโดย
ว่าไปบ่เคยมาก็มาเด้อว่าซั่น
โดยโดย
ว่า ว่านั่นกันอันนี้กันบ่มีหยังดอกเขาเจ้าดีครับพวกเตลาวก็ได้
โดยโดย
มีหยังเฮ็ดถูกต้องครับกฎหมายเพิ่นเพิ่นก็ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็
บ่เป็นหยังเนาะอ้ายเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โดยโดย ถือว่ามาถูกต้องตามนโยบายของกฎหมายเพิ่นแล้วกันแล้วเนาะ
เออ แม่น
คือหลาย เอฟ ซี หลายคนก็ว่าอยากมาอยู่แต่ว่าย้านเพิ่นกวดเพิ่นหยังหั้นนะ
นั่นล่ะล่ะว่าจั่งซั้น
ถือว่าบ่มีหยังเนาะอ้าย
บ่มีหยังบ่มีหยัง
โอ้
เลยว่า ไปนำกันนะผู้เดียวก็ไปแล้วว่าซั่นดอก
โอ้
ใจเต็มร้อยอยู่ดอก
โอ้โดยโดย เมื่อวานนี่อ้ายนั่งรถมาฮอดไสปะ
มา
จันทร์จึงไปลัด
มาหมกมาฮอดหมก แล้วพอคนหาไปรับ
โอ้พอน้องคนน่ะไปหามอยู่หมุกเลย
กับ กับน้องพันธุ์ไปรับ
โอ
อยู่มุกดาหารนี่ล่ะ
้ ก็ขึ้นรถมุกสวรรค์มาเลยบัด
ตอน
โอ้โดยโดยโดยหักฮอดว่านี่ค่ำบ่ฮอดว่า
ประมาณ บ่ายสาม
โอ้ เมื่อคืนนี่นอนอยู่เซโน โดยโดยโดยถือว่ามื้อนี้ก็มา เฮ็ดห้องน้ำขุดห้องน้ำช่วยชาวพันธุ์
คนห้องน้ำไปเรื่อยๆกัน
เออ หักกะว่าสิเอาเลิกจักเม็ดนี่อ้าย
ก็ จังว่าก็เสียรถแค่มิดลูกสามท่อบ่
แม่นห้าสิบบ่แม่นซาว
มีเช้า
โอ้
มียี่สิบเนี่ย
อื
ท่อบ่
ม
สิบ่คนยากกว่าดินมันดินมันซุ่ม
โดยโดย เพราะว่า หาก็เก็บเกี่ยวแล้วดินก็ยังซุ่มอยู่เนาะ
มาที่รุ่นจังซี่เข้าห้องน้ำง่ายเลยซั่นนั่นมา
เด้อ คือว่ามาเทื่อหน้าก็สิได้เข้าห้องน้ำง่ายเนาะอ้ายเนาะ
เป็นหมอที่รุ่นก็สิได้เข้าห้องน้ำห้องน้ำง่ายอยู่หน้า
โอ้
บ่มี เอ้าตกเพี้ยนนี่เพี้ยน
ถ้าต้นเฮียลามาแต่ผ้าหมู
ดำเสียมก็สั่นเนาะ <laughs> ดำเสียม เออ
นี่ไงหวยขี่น้ำได้นี่ มาตัว
ก็จะเฮ็ดไปซั่นน่ะเฮ็ดไปพอได้นั่นเนาะ
พอได้ใช้เนาะอ้ายเนาะ
ได้ใช้พอได้
เออ เพราะว่าคือสาวพันธุ์เพิ่นก็อยู่พี่ประจำเนาะ
อยู่หน้าประจำนะครับ
แม่นเพิ่นก็สิได้เข้าห้องน้ำสะดวกขึ้นคือว่าหั่นแหละ หากขอโทษนำอ้ายรู้จักกับสาวพันธุ์นี่ดนแล้วบ่อ้าย
ก็บ่โดนปานใด ก็ประมาณจัก เดือนน่ะติ
โอ้โดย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 
ก็โดนอยู่ดอกเนาะ
โอ้รู้จักกับสาวพันธุ์นี่เป็นเดือนแล้วเนาะ
ก็พอชื่อติ๊บไม่
โอ้โดยโดยโดย
น้อยเรา
เป็นเดือนแต่ว่าบ่เคยมาหาจักเที่ยเดะ
โอ้ขึ้นมานี่เป็นเทื่อแรกเนาะ
แม่นมาเทื่อแรก
แล้วเรามา
โอ
แต่ว่ารู้จักกับเพิ่นในพ่อคนหน้าน่ะ
้ โอ้อ้ายรู้จักกับสาวพันธุ์นี่ทางช่องน้องพอพุ่นน่ะ
แม่น
อื
ก็เลยเห็นคลิปแรกก็เห็นเลาสานแหนั่นล่ะก็เลย
ม โอ้
คลิปนั่นล่ะ
<laughs>
คลิปสานแหนั่นล่ะเราก็เป็นคนดูคนมันแหน่ก็คือจั่งซี้เออ
โดยแม่นแหละ
มีต้นศาสตร์แหน่พ่อแม่ก็เฒ่าแล้วก็เลย เป็นหยังบ่ใครได้เราก็บ่ใครเราก็แม่นนั่นเราก็สิบ่ไปอยู่พุ่นจั่งซี้นะ
โอ
ก็อ้ยู่นำพ่อนำแม่เราก็เลย
โดยโดย โดยโดย
ก็ดีคือกันว่าซั่น
คืออ้ายกับสาวพันธุ์นี่ก็ได้คุยกันแล้วว่าสาวพันธุ์นี่เพิ่นบ่ไปอยู่ทางพุ่นเนาะ
บ่เพิ่นบ่ไป
โอ
เพิ่น้ห่วงแม่เพิ่นพ่อเพิ่นอยู่เดะ พ่อเพิ่นก็แก่เนาะ
โอ้โดยโดยโดย
ธรรมดาก็เฮ็ดเวียกบ่ค่อยได้แล้วจั่งซี้นะ
โดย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 
เฮ็ดซอยเวียกก็ซอยไปเล็กๆน้อยๆไปเพิ่นแก่มากก็เลยครับเพิ่นไปพุ่นก็บ่มีผู้สิดูแลเพิ่นอีก
โดยโดยโดย หักหักมีการวางแผนกันแล้วบ่อ้ายขอโทษนำหลายๆ
ก็ บ่อันไหนเราก็ ยังไป
<laughs>
เบิ่งกันไปกัน
โอ้ก็สิลมกันไปก่อนเนาะ
อืม แม่นลงกันไปก่อนเบิ่งกัน้ไปก่อน
โอ โดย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  ถือว่าสะพันนี้ได้ก็ไปพุ่นบ่ได้แหละเนาะ
แม่นไปบ่ได้เพราะว่าห่วง ห่วงพ่อห่วงเรื่องลูกเราก็ ลูกก็ยังเรียนอยู่
โอ้ลูกก็ยังเรียนอยู่ยัง ยังบ่ทันใหญ่เนาะ
แม่น
สมมุติว่าคนลาวไปเรียนอยู่พุ่นก็ได้บ่ซะอ้ายสมมุติ
ได้อยู่ดิ
ได้คือกันเนาะ
ได้คือกันแฮ่งแฮ่งสำบายกว่านี้
โอ
เขาไป
้
มันเป็นสาม สองหมื่นสามหมื่นนี่ก็อยู่เรื่องดนก็ได้นะแต่ว่า ขอผ่านไปแล้วก็อยู่เรื่องดนได้อยู่
โอ้คิดว่าคนต่างชาติแล้วเพิ่นบ่รับให้เรียนอยู่พุ่นบ่แม่นเนาะ
แม่นฮักคือเขา
โอ้คนต่างชาติไปก็เพิ่นก็ให้เรียนคือกันเนาะ
ให้เรียนคือเขาแต่ว่าก็เฮ็ดใบ
อืม
อันนี้เฮานั่นล่ะ เฮ็ดใบให้มันถูกต้องอะเรียนคือเขา
โอ้เพราะว่าแต่คุณมันก็มีกฎหมายคุ้มครองคือกันเนาะก็ต้องเฮ็ดถูกต้องกับเพิ่น
แม่นมา แม่น
โอ้ โดยโดยโดย คือว่าถ้าแบบ นั่นก็เพิ่นจะไปอยู่เพิ่นก็ถ้าจะเรียนเพิ่นก็เพิ่นก็รองรับคือกันเนาะ
แม่นเฮาฮักคือเขา
อืม แต่ก็เป็นสัญชาติลาวคือเก่าแหละอ้ายเนาะ
อืมสัญชาติลาวคือเขา
โอ
ตาไป้น้ำในมาถึง
หาก
คุณของน้ำ
มีแผนว่าจังสิมาอีกหลายเทื่ออยู่บ่อ้ายนี่ไปได้
มัน
มาเทียง
ก็
ที่
ได้ผมก็ปิดเป็ดพี่
โอกาสก็ก็มีบุญก็สิมาหลาย
โอ้
มันเพิ่นให้มาก็มาเราน่ะ
โอ้ ถือมาเทื่อนี้ก็ได้นัดกันไว้ข้างแน่แล้วเนาะ
เบิ่งสีมือเด้อเบิ่งสีมือเด้อ
แม่น
โอ้ยันขึ้นมาแบบพอมือมาละอายแบบสะใภ้สาวพันโนแม่นเนาะก็ได้คุยกันก่อนคือกัน
คุยกันก่อน
โอ้โดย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 
ลองดูกัน
ถือว่าได้คุยได้นัดกันแล้วเนาะ
อืม
อืม
คุณน้ำรอเฮียรอเฮียมานี่
ถือว่าเมื่อวานนี่บ่ได้ออกนาบ่เมื่อวาน
วันบ่ได้ไปไสก็อยู่นี่แล้ว
เฮียสิมาต้อนเฮียผู้อื่นนี่
โอ้คือเมื่อวานฮอดตอนบ่ายแล้วก็มานาพี่เลย
เออมาหน้าสิเลย
ว่าตอนค่ำแล้วก็อ้ายเมื่อนอนอยู่ทางเซโน
แม่นอืม
โอ้ โดยโดยโดย
ปูนไทยนี่ไม่ได้เขาก่อ
หากมื้อนี้นี่กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วเนาะ
มันเห็นเฮียอยู่แล้ว
กินแล้วกินแล้วกิน
ตาพนักงานพักน้ำ
โอ้สาวพันธุ์เฮ็ดหยังเด้สู่กินนี่เนาะ
แล้ว
ยกหามันละเอียดมัน
ลาบงัว
โอ้ลาบซีนงัวเนาะ
ลาบจิ้มงัว
เอาขึ้นตรงนี้
โอ
ลาบจิ้ม้งัวต้มปลาป่นปลา
โอ้
อืม
คือลาบซีนเนี่ยคุณก็กินคือกันบ่อ้าย
ก็กินคือกันก็ มักคือกันนั่นล่ะ
โอ้โดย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 
ชอบคือกันเบิด อืม
คือว่า
คือกันเบิดกับประเทศไทยไปลาวกับพี่น้องกัน
โดยโดยโดย
เดียวกันอยู่ บ่แตกบ่แตกต่างกันนี่ ร้อยเอ็ดครับ อยู่สวรรณเขตเฮานี่ก็บ่แตกต่างคือกันเลย
พกทอนนะฮะ
โอ้อ้ายนี่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่บ่
แม่นอยู่เลย
โอ้ถือว่าบ่ไกลปานใดซะเนาะ
แม่นบ่ไปกัน
มันอยากมุนอยู่แล้วเนาะ
อืม
เออมันมุนไหนมันเขาพุดเขาพุดมันสรัวสรัว
ร้อยเอ็ด ก็มาทั้งที่ทั้งทั้งมุกดาหารทั้งที่นั่นนะ
น้องมุกดาหารมัน
โอ้โดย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 
เอาพวกนั้นก็มาได้
ทางร้อยกว่าโลนี่ล่ะ
เมื่อน้ำสวนกระลายได้
โอ
ร้อยกว่าโล้ก็กลับมาฮอดที่ก็สิบ่พอสองร้อยแล้วที่ในนี่น่ะ มันก็สองเด้ออย่างนั้น
พวกก็มาหาทายแล้ว
โดยโดยแต่สวรรค์เซโนนี่ก็ประมาณ
เบอร์แหละ
สามสี่สิบกิโลแต่บขสมา
นั่นแหละ ร้อยสองร้อยไป
โอ้ อาแสดงว่านั่งรถแต่ร้อยเอ็ดมามุกดาหารก็ฮอดบ่ชั่วโมงซะ
ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ
ฮะ
อื
เออตรงนี้
ม
กว่าอันนั้นก็สองชั่วโมงจะไป
โดยโดยโดย
เขามาบ่ได้เขาคือทางมันเงี่ยงเว้นเนาะหลุดเขายัง
ยางโดนยาง
หัก
ก็มาจอดไว้ด้านนั่นรถก็ขับมาบ่ได้
โอ้ โดยโดย
แก้
โอ้อ้ายขี่รถมาแต่ร้อยเอ็ดแหละมาจอดอยู่ด้านนี้เนาะ
รถมันแม่นมันแม่นรถ แม่นมันบ่แม่นรถซื้อ
มาใครไปแก้
ซื้อไอ้นะมันเป็นรถซื้อผู้อื่นก็เลย
ให้ที่ใครจะให้ก็
โอ
ผู้อื่นมันก็
้
ส่วนหุ่นนั่นแหละ
ตะมันก็มรณภาพไปแล้วก็เลย
หาใช้กระสอบก็ได้นะ
โอ้แบบว่าหนังสือรถเลยมีชื่อผู้อื่นเนาะ
ได้
แม่น
อืม
แหว
คิดว่ามีแต่รถติดไฟแนนซ์มาบ่ได้บ่แม่นเนาะ
แม่นไฟแนนซ์ก็มาบ่ได้เด้
แต่ว่ารถจ่ายจ่ายงวดเบิดแล้วก็ยังมาบ่ได้กันแต่เป็นชื่อผู้อื่นเนาะ
บ่มาบ่ได้คันว่ามันซื้อตัวเองก็มาบ่ได้
โอ้โดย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 
มันต้องซื้อเจ้าของอีกเอง
แกมันมาเห็นน้ำหน้าแกแก้ว
โอ้
แกมันสูงเรื่องน้ำหน้า
โดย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 
ซื้อเมียก็บ่ได้
นี่ของน้ำเลย
คันเมียถึงว่าเมียตายจังซี่ก็มาบ่ได้
มาบ่ได้คือกันเนาะ
นี่นะเราเก็บทาง
ซื้อคันรถรถซื้อเมียก็มาบ่ได้
โอ้โดยโดยโดย
คันเมียตายแล้วก็ถึงว่า
สามท่อได้
ไปโอนมาให้ผัวคือเก่าจังสิมาได้
ทางจองตัวชามตัวสูงเพราะว่าเขาเห็นใช้ข้าหนอง้เนี่ย
โอ
มันกระสูง
เฮ็ดใบ
นี่แล้วเราสูง
ตายใบมรณภาพใบมรณะ
อืม
โอ้ต้องมีแนวยั่งยืนให้เนาะ
เออพังชองแล้วนั้น
แม่นนี่เนาะยืนยัน
เกิดแล้วบัดหกนี่เนาะ
โอ้โดยโดยโดย
โอนไปซื้อตัวเองน่ะจังได้ได้อยู่
เพราะวันหนึ่งมาเขาบอกครอบครัวน้อยเด้
อื ม
โอนซื้อตัวเองบ่ได้เลยว่าเพิ่นบ่ให้
อืมโดยโดยโดย ที่ว่ารถมาเนี่ยปะไว้ด้านก็มีข่าวฝากคือกันหลายเนาะ
บ่มีเพิ่นบ่เอาค่าฝาก
เพิ่นมันเอาข่าวฝากเนาะ
จอดไปเข้ามือที่มือก็บ่เอาหม้องหม้องด้านเพิ่น จอดไว้อยู่นี่ล่ะเพิ่นก็เบิ่งอย่างแง่งให้อยู่
โอ้ แต่เพิ่นก็ดูแลให้เราคือกัน
แม่นดูแลเฮาล่ะยามมื้อแลงมันก็ปิดเลย
โอ้แต่ว่าข่าวฝากนี่บ่มีเนาะ
ค่าฝากบ่มี
โอ
ถาม้เพิ่นแล้วว่าบ่เอาบ่บ่มี
โดยโดย
แต่ว่าหม้องหม้องมีก็มีอยู่ค่าฝากมันอยู่ทางนอกๆทางพุ่น
อืม หากผู้เรื่องบ่มีผู้เรื่องบ่อ่านหรือไปได้หรือมีผู้เรื่องแล้วเพิ่นบ่เอาข่าวฝากบ่ได้ตั้งระเบียบแบบซั่นบ่
บ่บ่มีผู้รู้จักเพิ่นได้ดิ
โอ
มาฝากมันก็แล่นเข้าหม้องซอกมันแล้วก็
้
เพิ่นก็แนะนำมาซอกเขาเข้าซอกเที่ยงๆเสร็จแล้วก็ไปเข้ามื้อสิบมื้อก็ได้
โอ
แต่ว่าเฮาก็
้
บ่ได้แล้วมันได้เพิ่นให้สามมื้อหนึ่งใบใบนั่นเฮาใบผ่าน
โดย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  เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดหนัง
สามมื้อสองคืน
โอ้เฮ็ดหนังสือผ่านแดนนี่เพิ่นอนุญาตให้สามมื้อสองคืน
แม่น มื้อมื้อแลงมื้อคืนนี่ก็นอนอันนี้มื้อคืนมื้อแลงก็สินอนอันอีกมื้ออื่นก็สิไป
โอ้
คันอยากต่ออีกก็จังไปต่ออยู่นี่ล่ะอยู่
คือ
ด้านอันนี้เขา
โอ้ด่านสวรรค์นี่เนาะ
แต่วันนี้บ่ต้องไปถามไปพุ่นอีกก็ได้
อืมมีแต่เส้นทั้งพี่แล้วก็แล้วเลย
แม่นเส้นไม่จีบแล้วเลยเส้นจักมือจักมือก็ต่อเอาแต่ละสามมือสามมือสามเที่ยก็เข้ามือไป
โอ
อันนี้อยู่โดนมาเถอะเพิ่นว่า
้ โดยโดยโดย
เพิ่นก็ได้นำดีดิเพิ่นเพิ่น เป็นบริการดี
โดยโดย
อืม
ถ้าแบบกายกำหนดเพิ่นสันกำหนดให้นี่มีการปรับบ่อ้ายเลยไป
ครับแล้ว
ปรับคือกันเนาะ
ครับ ครับหลายอยู่ดิ
โอ้
ที่หาพันคนนี้
ต่อมือหนึ่ง
อืม
โอ้
สี่ห้าพันบาท
ถือว่าปรับหลายเติบเนาะ
สี่ห้าพันบาท
สี่ห้าพันบาท
เป็นกีบนี่มันเลยบ่จัก
เงินกีบก็สองล้านกว่า
บ่ล่ะบ่เงินกีบ
สองล้านหกพุ่นแหล้ว
เงินกีบไว้บ่จักเลยบ่จัก
แม่นแม่นเพราะว่าเงินกีบ
มื้อเช้านี่ละ
ก็ เรตต่ำคือว่าแหละเงินบาทเรตสูง
เราเราไปจ่ายตลาดก็บ่จักบ่จักได้ไปแลกดอกเงินพันไปแลกนี่บ่จักก็เจ้าจ่ายจังได๋บ่จัก
<laughs> โอ้ถือว่าเงินกีบนี่บ่ฮู้ว่าใบหยังเลยเนาะ
บ่บ่เหมือนกันจำเงินกระดาษคือพิมพ์ซื้อคือใบไม้ซื้อจักเลย
<laughs> เด้อเด้อเด้อ
เห็นพิมพ์อยู่ก็คือบ่อยากได้บ่มันใช้บ่เป็นเนาะ
ถือว่า เออเด้อเด้อ
บ่ใจแม่น
ถือไปตลาดให้สะพันเป็นคนจ่ายให้เนาะโอ้เด้อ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 
แม่น ใจบ่เป็น
จ่ายบ่เป็นเอ้ยศึกษาเบิ่งจักสองสามมื้อคือสิเข้าใจแล้วเนาะ
เนาะแม่น
แม่น
ก็อยู่โดนก็ศึกษาเอากันว่าเนาะ
แม่นแม่น หากมื้อวานสะพันพาไปเลาะตลาดสดบ่ตลาดแลงบ่
เช้าเนี่ย
โอ้ไปมื้อเช้านี่เนาะ
มันไปหับมาจาก มาจากโสภาก็ไปซื้อตลาดเลย
โอ้เมื่อคืนนี่พักอยู่โรงแรม สอนไชเนี่ยบ่โอ้
ไปแรงสิไปหม้องเก่าหั่น
โอ้ บ้านพักนี่เพิ่นคืนละเท่าใดอ้ายเพิ่นไล่
มันเพิ่นจ่ายให้เลยมันจักบาทบ่เป็นเงินกีบเงินหยังเพิ่นจ่ายให้ไปเลยพวกไปนำเพิ่นไปส่งนั่นนะ
โอ้โดยโดยโดย ถือว่าย้านเพิ่นย้านอ้ายบ่เข้าใจแล้วเพิ่นแบบเพิ่นบริการให้เลย
แม่น แม่นเพิ่นบริการให้เลยจ่ายล่วงหน้าหรือหยังให้เลยนะ
โอ้โดยโดยโดย
ไปจังซี่ย้านจ่ายบ่เป็นมันบ่มันบ่จักเงินบ่จักอันนี้เนาะ
แม่นทางบ่จักเงินแบบแบบใดแบบใดเนาะอืมโดยโดยโดย
แม่น แม่น ราคาของก็เลยราคาก็เลยบ่จักก็เลยเพิ่นไปนำเพิ่นไปฝากไปนอนเพิ่นก็จังกลับ
อื
เพิ่นไปส่งไปนอนแล้วเพิ่นก็จังกลับบ้านเพิ่น
ม โอ้โดยโดยโดย
ตอนเช้าแล้วจังไปรับเอา
มื้อเช้าก็ไปหับแล้วก็มามานา
นั่นนะ
เออ ถือว่าห้องน้ำนี่ขุดมื้อเช้านี่บ่อ้าย
ขึ้นมื้อเช้า
โอ้
ขึ้นมื้อเช้า เนี่ยหลายคนแล้วก็ได้สิสิเลิกเลิกไว้อยู่
โดย <laughs> หักเป็นแท่งเป็นท่อไปซังก็ได้หมดแล้วบ่ใช่
ว่าท่านสั่งมาอยู่เบิ่งสิไปสั่งที่นั่นเด้อเบิ่ง
โอ
กำลังสิไปสั่ง้
พอน้องคนหน้าบ่เป็นผู้จัดการให้
เออ จัดการให้เลยว่าซั่นน่ะ
โอ้โดยโดยโดย ถือว่าสิใช้จักสามท่อน
สามตอนตอน ก็สิโพนำตัวเนาะจังสิให้เนาะ โพ
อืม อืม เพราะว่า ถ้ามันบ่สูงมันถ้ายามน้ำมันจะจะเต็มไว้นี่เนาะ
แม่น
อืมโดยโดยโดย หาก บัดก่อบัดหยังเนี่ยสะอาดกันมีแผนแล้วบ่ได้หรือถมแท่งบ่ระยะบ่
ก็ ก็ก็สิ มีเวลาก็สิ มันมีเวลาก็สิสร้างอยู่ที่ก็โลดซึ่งกัน
โอ้โห
มันมีเวลาอายุว่าทันมันก็ มันก็สิได้กลับอยู่เนาะนี่มันก็ ทางหลวงเขาก็
โอ้โดยโดย
อันว่ามันก็ก่อเองก็ได้อยู่นี่กัน
อืม
เดินเฮ็ดตัวเองได้อยู่
โดยอันขอโทษนะมาที่ตั้งพูดในเหตุอาชีพในสะอาด
อาชีพนาเฮ็ดนาเฮานี่ล่ะ
โอ้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันเนาะ
เฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮ็ดนา
โอ้
อาชีพหน้าๆเลยล่ะ
โอ้
โลกาลำหน้าเขานี่ล่ะ
โดยแต่อยู่พุ่นนี่ ใช้ใช้รถอะไรเนาะ
ใช้รถสีส้มเลยซุมื้อนี่
โอ้ถือว่าแบบดำแบบคือทั้งพี่นี่คือสีบ่มีแล้วเนาะ
บ่มีบ่ใครมี ยากแล้วล่ะซุมื้อบ่ใครมี
โอ้
มีแต่หว่านล่ะปั้นแล้วก็หว่านเลย
โอ
หว่านแล้วก็รถเกี่ยวตากเลย
้
บางคนก็เอาไปขายเลยก็มี
โอ้แบบใช้แรงงานคนนี่มีน้อยแล้วเนาะ
น้อยแล้วน้อยแล้ว
<laughs> แต่แบบเกี่ยวหนึ่งมือนี่คืออ้ายก็เฮ็ดเป็นคือกันเนาะ
ก็เฮ็ดเป็นเด้ถนัดมาแต่เก่าอยู่อันนั้น
โอ้
เคยเฮ็ดมาแต่แต่เก่าแล้วอันนั้น
โอ้โดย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 
ถนัดไปเกี่ยว เป็นบ่มาธรรมชาติจังซี่ล่ะเนาะ
โอ้โดยโดย <laughs> แม่นที่ว่าอยู่ทางเมืองลาวนี่ธรรมชาตินี่
มัน มาธรรมชาติ แม่น
กับทางพุ่นนี่ต่างกันอยู่บ่อ้าย
ต่างกันหลายอยู่เดะ
อืม
คือสมัยตั้งแต่ตั้งแต่อ้ายแต่พู้นตั้งแต่ เฮ็ดแต่กี้ล่ะ
โอ้โดยโดยโดย
แต่กี้ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะแต่กี้ก็ได้ ลกกาดำนาคือกันนี่ล่ะ
โอ้ แต่ไหนาทางพุ่นก็สิเป็นไหใหญ่กว่านี้อ่ะเนาะ
มันอยู่นี่มันเป็นไร่ใหญ่แล้วเขาเจ้าเกรดเบิดล่ะมันสิแตะมันเป็นไร่ เกรดไร่เดียวมันบ่เป็นน้อยๆจั่งซี้แล้ว
โอ้โอ้ แบบเพิ่นเพิ่นเพิ่นปรับเป็นไหใหญ่หมดเลยเนาะ
อืมปรับเป็นไร่ใหญ่เบิด
โอ้โดยโดยโดย แต่ทีเป็นไหน้อยเพิ่นว่าดำแล้วไว้
อืมดำแล้วไว้
<laughs> เพราะว่าเราบ่ได้ใช้แรงงานรถทางพุ่นเนาะ โอ้โดยโดยโดย อาจารย์บ่เสิร์ชก็สิบ่รบกวนอ้ายหลายปานใดเนาะจั่นแล้วก็ ขอบใจอ้ายหลายๆเจ้าสบายดี
สบายดีสบายดี
เจ้าเจ้าขอบใจ ก็ได้ขุดห้องน้ำให้สาวพันธุ์ก็ขุดห้องน้ำช่วยสาวพันธุ์นั่นแหละเนาะอ้ายก็
รัวถ้าบอกแล้ว จับอย่าชับได้ก็คือจูนะ
ว่าจะไปดูมัน ถ้าไม่ได้เมื่อไหร่จะ
ทับเลยเหรอ อืมดินเฮบาทนี่
ลงเลิกเลยจะแข็งหน่อยเนาะ
อืม
นี่ค่ะ เขาจะแช่อยู่
หมดแปลนเนาะ
เอาเป็นทำคือกลางคืนยังว่ามีชิป
แล้วป้าบอกเขาจะมาพูด
เอาเรายาเลย
อืม
เราเห็นหน้าบ้านเรายาเราข้านหูเขาก็มาพูดเนาะน่ะเขาพูดได้เมื่อบ้างในลายแต่ละมื้อ
อืม
แต่ยังพันละเกี่ยวนี่บ่ละปะนี่
เกี่ยวได้ละค่ะก็แต่ห่วงมันห่วงตัวมันต้นห่วงแบบน้อยเราบ่เอา
หญ้าหลายเด้
อืม
ยับไหมลูกยับไหมเพิ่นพูดนะ ขึ้นได้เพิ่นก็ขึ้นได้เลย
อืม
มันหลายเพิ่น
อืม เจ้าเจ้านี่เป็นเอื้อยสะพันนะเจ้าเนาะ
โดย
โอ้โดยโดยโดย ที่ว่าขุดห้องน้ำช่วยสาวพันเนาะ อืมโดยโดยโดย
ช่วยเพิ่น
เจ้าพี่น้องเนาะถือว่าการโอลมการซักถามการสัมภาษณ์ทั้งอ้ายเพิ่นคือว่าอ้ายเพิ่นมาแต่พุ่นแหละ จังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นว่าเนาะ ก็บ่ไกลจากสะหวันนะเขตพอปานใดอ้ายเพิ่นว่าประมาณบาง สองร้อยโลถ้านับแต่สะหวันไปหรือว่าร้อยกว่ากิโลนี่แหละอ้ายเพิ่นว่าเนาะก็ได้ขี่รถ ส่วนตัวมาจอดไว้อยู่ทางด่าน สากลสวรรค์มุกดาหารเพิ่นว่าเนาะหลังจากนั้นก็พอน้องโคนาไปหับอ้ายเพิ่นอยู่มุกดาหารแล้วก็พากันมา พี่ละทางเซโนพี่ละเนาะปัจจุบันนี้อ้ายเพิ่นก็มาขุดห้องน้ำให้สาวพันธุ์ยังบ่ทันสำเร็จพี่น้องเนาะ ตามแผนอ้ายเพิ่นว่าว่ามื้ออื่นสิได้กลับมื้อแลงก็สิได้นอนอยู่ทางเซโนอีกคืนหนึง มื้ออื่นก็สิได้กลับ พุ่นละร้อยเอ็ดหรือว่าทางฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะ ก็สิประมาณนี้เพิ่นเอาเอ้ยเนาะก็ขอขอบอกขอบใจผู้ที่ติดตามรับชมบ่เสิร์ตตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขออวยพรใส่ให้ จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเบาเสิร์ตขอกล่าวคำว่าสบายดี